เริ่มเช้าวันอาทิตย์ที่สดใสกับปั่นเปิดโลกที่ Fish Market แล้วไปพบกับ Slip In ผับตำนานแห่งความรักของเจ้าชายแห่งเดนมาร์กและสาวออสซี่ผู้โชคดี บรูน่ากับมุกไหมจะพาเพื่อนๆไปปั่นลัดเลาะฝั่งธน ห้ามพลาดนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าที่ Nation TV